สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเบียร์ค่ะ
เชิญค่ะ
วันนี้เราจะมา กันคิ้วนะคะ จะมากันคิ้วให้มันบาง เวลาเราเขียนคิ้วมันจะได้แบบว่า ดูเห็นสีคิ้ว เพราะว่าอันนี้คิ้วมันเยอะเกินไปแล้วมันก็หนานะคะ วันนี้มาที่ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไปกันคิ้วมาเรียบร้อยแล้ว
눈 썹을 지금 이쁘게 완료했습니다.